สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ผมหนึ่งเมืองนคร และอาจารย์นนท์นะครับ ท่านผู้ฟังครับ ขึ้นชื่อว่าแม่ แม้ความตายจะพรากชีวิตไป แต่ความรักความห่วงที่มีต่อลูกย่อมสำคัญกว่าสิ่งอื่นเสมอ ในวันนี้นะครับ จะเป็นเรื่องราวของผีตายทั้งกลมห่วงลูกครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ขอเชิญรับฟังได้แล้วครับ
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง เรื่องเล่าเหตุการณ์ต่อไปนี้เป็นเรื่องเล่าที่เกิดก่อนปีพุทธศักราช 2500 ซึ่งหมู่บ้านทางภาคเหนือ หมู่บ้านหนึ่งที่มีจำนวนประมาณ 32 หลังคาเรือน โดยประมาณ ห่างไกลจากชุมชนไฟฟ้าก็ยังเข้าไม่ถึง ซึ่งเป็นแถบชนบท ท้ายของหมู่บ้านมีเรือนไม้ไผ่ มุงคาพื้นกระดานเป็นฟากไม้ไผ่มีลุงทองป้าชื่นซึ่งเป็นเจ้าของบ้านอาศัยอยู่กับลูก2คนเป็นชาย1คนและหญิง1คนซึ่งตอนนั้นกำลังเล็กอยู่พอสมควร ลุงทองเองก็มีอาชีพรับจ้างและทำไร่แต่ต้องเดินเท้าออกไปไกลหมู่บ้านเกือบ10 กิโลซึ่งเป็นทางราบสลับกับเนินเขาและผ่านแม่น้ำใหญ่ซึ่งหนึ่งในแม่น้ำใหญ่สายนั้นคือแม่น้ำยมและอีกแม่น้ำหนึ่งก็เป็นลำน้ำสาขาที่ไหลลงสู่แม่น้ำยมเหมือนกันทางภาคเหนือจะเรียกภูเขาว่าดอย ภูเขาที่ลุงทองไปทำไร่ก็จะเป็นภูเขาที่สูงขึ้นมาโดดเด่นอยู่ลูกหนึ่งชาวบ้านเรียกว่าดอยโทนหรือภาคกลางจะเรียกว่าภูเขาโทนซึ่งเป็นภูเขาลูกเดียวที่สูงจากบริวารภูเขาเหล่าที่ล้อมรอบส่วนลูกที่ยังเล็กทั้งสองก็ฝากกับญาติเพื่อนบ้านหรือคนชราไว้ตอนกลางวันอยู่กับผู้เฒ่าผู้แก่คอยดูหาอาหารเฝ้าให้นอนหลับกลางวันและตามประสาเด็กบ้านนอกทั่วไป ต่อมาป้าชื่นมาตั้งท้องตอนมีอายุมากแล้วแต่ก็ยังช่วยงานลุงทองจนกระทั่งใกล้ท้องจะแก่จึงหยุดมาอยู่กับบ้านวันหนึ่งราวๆ 2 ทุ่มป้าชื่นปวดท้องใกล้คลอดชาวบ้านก็ต่างอาสาพากันไปตามหาหมอตำแยซึ่งอยู่ต่างหมู่บ้านมาทำคลอดไกลออกไปอีกสัก5 กิโลใกล้จะถึงหมู่บ้านของหมอตำแยก็จะต้องข้ามเรือข้ามฟากไปหายังหมู่บ้านนั้นเมื่อแสงตะเกียงของหมอตำแยจะใกล้ถึงบ้าน ยายชื่น ใช้มือพยุง เสาไม้ไผ่กลางบ้านแล้วก็ร้องขึ้นมาหวีดร้องขึ้นมาเสียงดัง แล้วก็ปล่อยมือร่วง ลงบนที่นอนเป็นที่โกลาหลมาก ญาติพี่น้องต่างจุดตะเกียงและเทียนเพิ่มเพื่อให้แสงสว่างพอดูได้กันทั่ว เมื่อหมอตำแยมาถึงแล้วก็รีบกุลีกุจอ จับแขนยายชื่นทั้งสองข้าง ร่างนั้นเย็นไปแล้ว เย็นเฉียบมากเมื่อจับชีพจรปรากฏว่าชีพจรขาด หมอตำแยนั่งถอนหายใจอยู่พักหนึ่ง แล้วก็เอ่ยกับลุงทองว่า ป้าชื่นสิ้นใจแล้วเนื่องจาก เด็กที่เกิดอยู่ในลักษณะ ขวางผิดจากธรรมชาติ จึงหมดลมเบ่งและสิ้นใจในที่สุด ตั้งแต่นั้นตำนานผีตายทั้งกลมก็เกิดขึ้นที่บ้านหลังนี้ ชาวบ้าน 5-6 คน ก็ยังช่วยจัดแจง นำผ้ามาคลุมร่างไว้ รอรุ่งเช้า ค่อยว่ากันอีกที ที่เป็นญาติไกลๆห่างไป ก็ทยอยกลับบ้านก็จะเหลือลูก2 คน ลุงทองและเพื่อนบ้าน อีกสัก 2-3 คน พากันสลับสับเปลี่ยนนอนเฝ้ากันทั้งคืน พอรุ่งเช้า สัปเหร่อที่มีคาถาอาคมได้รับการติดต่อเดินทางมาถึงก็ทำพิธีจุดเทียนขอขมาร่างที่ไร้วิญญาณ แล้วทำพิธี ตัดพื้นไม้กระดานของบ้าน เป็นช่องทะลุเท่าตัวคนและให้คนลับลงไปจากข้างล่างจนถึงดิน จึงนำศพของป้าชื่นออกจากใต้ถุนเรือน หามไปทำพิธีฝังในป่าช้าไม่ไกลหมู่บ้านมากนัก ส่วนการฝังที่ป่าช้าจะจัดการอย่างไรเสียตามประเพณีหรือจะเอาเด็กออกก่อนก็ไม่มีใครตามไปดูผู้คนที่ไปส่งสัปเหร่อ ก็ได้แต่ขุด แล้ววางร่างนั้นลงพื้นหลุม และปลีกตัวออกไปอยู่ห่างๆ จนสัปเหร่อทำพิธีเสร็จจึงรีบมาช่วยกลบดินแล้วกลับไปบ้านใครบ้านมัน ลุงทอง ก็ยังมีญาติพี่น้องมาช่วยซ่อมแซมบ้านเปลี่ยนพื้นกระดานไม้ฟากใหม่ แต่ก็ยังไม่คลายความโศกเศร้า ในการจากไปอย่างกระทันหัน ลูกเล็กๆที่พอพูดได้ก็ร้องไห้ หาแม่อยู่ตลอด พบค่ำก็ได้แต่กางมุ้ง เย็นวันนั้นดับตะเกียงเพื่อให้ลูกนอนตั้งแต่หัววันส่วนตัวเอง ก็นอนลืมตาอยู่ในมุ้งครุ่นคิดถึงภรรยาที่อยู่ด้วยกันมานาน หลายวันต่อมาลุงทองก็กลับไปทำไร่ที่ดอยโตนเหมือนเดิมเช้ามาก็เดินทางออกไปค่ำมาก็กว่าจะถึงบ้านก็ค่ำแล้วก็ฝากลูกไว้กับญาติญาติหรือผู้เฒ่าผู้แก่ ไว้ดูแล คอยหาอาหารเย็นไว้ให้ ซึ่งบ้านนอกก็เป็นที่พึ่งพากันแบบนี้ จนมาถึงวันหนึ่ง ลุงทองต้องกลับมาบ้านตามปกติแต่ก็ยังไม่เห็นวี่แววที่จะมาเนื่องด้วยลำน้ำยมมีน้ำหลากกว่าจะข้ามมาได้จากฝั่งทางดอยโตนก็ต้องอาศัยเรือไปรับอีกทีหนึ่ง ไม่สามารถเดินลุยข้ามฟากมาได้เหมือนแต่คราวก่อนๆจึงมาบ้านค่ำมืดยังไม่ถึง เด็กก็ตามตะเกียงแล้วก็มีกับข้าวที่ญาติๆนำมาฝากไว้ให้นั่งทานกันแต่ก็ค่ำแล้วมองไม่เห็นตัวคน ส่วนบ้านผู้เฒ่าผู้แก่พ่ออุ้ยแม่อุ้ยทางเหนือก็ห่างกันพอเรียกได้การอุบัติในความเป็นห่วงลูกของสัญชาตญาณผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว จิตดวงวิญญาณนั้นก็เกิดขึ้น เป็นเงา รูปร่างคล้ายป้าชื่น ออกมาจากดงกล้วยหลังบ้าน แล้วก็พาตัวเองเดินลอดใต้ถุนเรือน โผล่มือขึ้นมาเพื่อย้ายถ้วยกับข้าวของเด็กทั้งสองคน ผู้เป็นพี่เห็นดังนั้นก็ก้มเรือนฟากที่มีรอยห่างมองดู ก็เรียกชื่อแม่กัน ส่วนน้องสาวก็เรียกชื่อแม่ตาม ผู้เฒ่าผู้แก่ที่อยู่ข้างบ้านพากันตกใจต่างรีบจุดตะเกียงมาที่บ้านหลังนั้น เด็กก็ต่างพากันร้องไห้อีกสักพัก ลุงทองถึงเดินทางมา ปลอบกันเป็นการใหญ่กว่าเด็กจะหายร้องไห้หยุดขวัญหนีดีฝ่อส่วนผู้เฒ่าผู้แก่ก็กล้ากลัวๆกับเหตุการณ์ที่ขึ้นเพราะผีตายทั้งกลมเฮี้ยน และเป็นที่ครหาอาถรรพ์กันมากในหมู่บ้านของเรา เหตุการณ์ผีตายทั้งกลมของป้าชื่น ต่างถูกเล่าต่อกันไป คนที่ชอบเล่าเรื่องเหล่านี้ก็มักจะอยู่ไกลเป็นที่สนุกสนานและหวาดกลัวปนกัน แต่บ้านใกล้ๆกลับไม่เป็นอย่างนั้นพอพบค่ำต่างก็ปิดประตูหน้าต่างเหลือไว้แต่ ตายายหรือพ่ออุ้ยแม่อุ้ยสองคนที่จะต้องนำกับข้าวกับปลาไปให้เด็กทั้งสองชายหญิงลูกลุงทองถ้าลุงทองยังกลับบ้านไม่ถึงในการไปทำไร่ แต่เมื่อจุดตะเกียงแล้ว เอาอาหารให้เด็กเรียบร้อยแล้ววางไว้เด็กก็พากันกินเองส่วนผู้เฒ่าผู้แก่ก็บ้านใกล้เรือนเคียงต่างก็ปิดประตูนานๆก็จะแอบดูตามช่องประตูหน้าต่างฝาบ้านมองลงไปยังบ้านลุงทองบ่อยครั้งที่เด็กไม่ส่งเสียงแต่ชาวบ้านเห็นป้าชื่นมานั่งอยู่ที่หัวบันไดหรือนั่งอยู่บริเวณบ้านหรือนั่งพิงเสาต้นที่ป้าชื่นทิ้งมือปล่อยร่างสิ้นชีวิตนานวันเข้า ก็ไม่มีใครที่จะเข้าใกล้บ้านหลังนี้แต่เด็กก็ยังใช้ชีวิตตามปกติยกเว้นแต่ว่าวันพระก็จะมี สิ่งที่แปลกประหลาดอาจจะมีเสียงหวีดร้อง หรือเสียงเด็กเล็กๆร้องไห้ขึ้นมาทั้งๆที่บ้านแถวนั้นไม่มีเด็กเลยสักคนจนในที่สุด ชาวบ้านทนต่อเหตุการณ์นี้ไม่ได้ก็จึงไปติดต่อพระสงฆ์องค์เจ้ามาสวดเพื่อจะเชิญดวงวิญญาณของป้าชื่นไปสู่สุคติยังภพภูมิที่ดีขึ้น แต่แล้วเหตุการณ์ก็จะหายไปพักหนึ่งแต่ก็กลับมา ไม่ว่าเสียงเด็กร้องเสียงหมาหอนตอนกลางคืนเสียงหาบน้ำซึ่งสมัยก่อนก็ต้องไปตักน้ำที่บ่อและเดินมาหาบน้ำและเทน้ำใส่ตุ่มใส่โอ่ง เมื่อชีวิตคนรอบข้างไม่สามารถอยู่ได้เป็นตามปกติ ก็จึงกลับไปหาสัปเหร่อคนเดิมเพื่อทำการสะกดวิญญาณที่บ้านแต่หลังจากสะกดวิญญาณเรียบร้อยแล้วยายชื่นก็ไม่ปรากฏอยู่บนบ้านแต่จะเดินรอบๆอยู่ ในที่สุด ก็ปรึกษากับลุงทองเพื่อจะรื้อบ้านหลังนั้น ลุงทองก็เห็นใจชาวบ้านจึงรื้อบ้านและไปปลูกอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งเอาลูกทั้งสองคนไปด้วย หลังจากนั้นที่ผืนนั้นก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้หรือหากใครมาอยู่ปลูกกระต๊อบอยู่ที่เดิม ก็มีอันที่จะละหองละแหงมีเรื่องมีราวจนแยกกันในที่สุดถือว่าเป็นที่อาถรรพ์ สำหรับบ้านเรือนที่มีผีตายทั้งกลมสิ้นชีวิตตรงพื้นที่นั้น จึงเป็นอุทาหรณ์เรื่องเล่าต่อกันมาแถวบ้านนอกภาคเหนือว่าผีตายทั้งกลมของป้าชื่นนี้ เฮี้ยนมากแม้แต่ รื้อบ้านออกไปแล้วอาถรรพ์ของดวงวิญญาณยังเฝ้าวนเวียนอยู่ สิ่งนี้ก็จะบอกให้พ่อแม่พี่น้องที่ได้รับฟังรายการนี้ผมซึ่งไปเจอกับพ่ออุ้ยเลยถามท่านว่าท่านสามารถอยู่บริเวณใกล้เคียงนี้ได้อย่างไร โดยที่ท่านก็ไม่สะทกสะท้านในบางเรื่องที่เขาหลอกหลอนกันท่านก็บอกไม่มีอะไรท่านมีคาถาอยู่บทหนึ่งขึ้นชื่อคาถานี้เป็นคาถาระงับเนื้อความของคาถาผมจำได้ท่านเล่าให้ผมฟังว่าณอุดณอัดณปัดณปิดพระพุทธเจ้ามีฤทธิ์นะโมพุทธายะ จึงเป็นคาถาที่มอบให้ไว้แก้อาถรรพ์ผีตายทั้งกลมขอบคุณครับ
ท่านผู้ฟังครับ ในเรื่องของผีตายทั้งกลมห่วงลูกนี้ ดวงวิญญาณดวงนี้กลับมาก็เพื่อจะทำหน้าที่ของแม่ดูแลลูกเล็กชายหญิงของตนเท่านั้นไม่ได้ไปหลอกหลอนใคร แต่ด้วยความที่ผีและคนไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้ เมื่อตายก็ต้องไปอยู่ในส่วนของคนตาย ชาวบ้านจึงต้องหาวิธีการต่างๆเพื่อไม่ให้ดวงวิญญาณกลับมาหาลูกได้ แต่จิตที่ห่วงของแม่นั้นมีกำลังมาก ดวงวิญญาณนี้จึงยังคงวนเวียนอยู่กลายเป็นแรงอาถรรพ์ที่เกิดกับสถานที่ที่เขาเคยอยู่ ท่านผู้ฟังครับในทุกสถานที่ย่อมมีคนตาย เราไม่อาจจะรู้ได้เลยว่ามีอีกสักกี่ดวงวิญญาณที่ยังคงวนเวียนอยู่ และเราจะเป็นคนที่ดวงวิญญาณนั้นรอคอยอยู่หรือไม่ พบกันใน EP หน้าครับ ฝากทุกท่านกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ รายการของเราด้วยครับ ผมหนึ่งเมืองนคร และอาจารย์นนท์ขอลาไปก่อน กราบขอบพระคุณครับ